เนื่องจากว่าวันนี้ นับโดยทางสุรคติการ เป็นวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2564 บรรดาคณะกรรมการเจ้าภาพ คณะกรรมการดำเนินงาน ภายในก็มีเจ้าคณะอำเภอรัตนวาปีเป็นประธาน มีรองเจ้าคณะอำเภอเป็นรองประธาน มีเจ้าคณะตำบล เจ้าอาวาส ในเขตปกครองคณะสงฆ์ อำเภอรัตนวาปี เป็นคณะกรรมการดำเนินงาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านพระครูสุธรรม รัตนวิจิตร หลวงพ่อสมชาย หลวงตาสมชาย เพราะว่าเพิ่นมีลูกมีเต้าเพิ่นแล้วเนาะ บ่คือหลวงพ่อ ที่ไว้พระเจ้าเยิน พระเจ้าเยินหลวงพ่อเด้อ หลวงตาว่าซั่นนะ <laughs> โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คณะกรรมการญาติโยม โดยการนำของท่านนายก รองนายกท่านกำนันสารวัตรกำนัน ผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทายกทายิกาชาวบ้าน ดงมดแดงเป็นหลัก อุบาสกอุบาสิกาอื่นๆมาร่วมเป็นกรรมการดำเนินงาน ซึ่งในวันนี้ ใกล้จะสุดท้ายของการประพฤติปฏิบัติ ในการจัดทำบุญ ปริวาสกรรม ของวัดป่าดงมดแดงนี้ ถือว่าเป็นการปฏิบัติธรรมประจำปี เพราะทำมาหลายๆปี แล้วก็จะทำต่อไป ถือว่าเป็นงานประจำปีของวัดก็ว่าได้ หลวงพ่อก็ ดูข่าวอยู่ทุกวันเวลา ท่านพระครูสุธรรม ได้ไปออกวิทยุบ้าง ไปนำบรรดาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา ประพฤติปฏิบัติ หลายแห่งที่ว่าเนี่ย หรือจะเรียกได้ว่าทั่วประเทศก็ว่าได้ มีโอกาสไปนำบรรดาญาติโยม อุบาสกอุบาสิกาพระสงฆ์ ภิกษุหนุ่มสามเณร ประพฤติปฏิบัติ แต่เป็นประจำ เพราะฉะนั้นแต่ความจริงแล้ว เว้าญาติโยมฟัง มื้อนี้เป็นมื้อสอบธรรม มื้อที่สอง ประโยค 1-2 ถึงประโยคปท.5 ประโยค 1-2 ถึงประโยค 4สอบในส่วนภูมิภาค ประโยคปท.5 ไปสอบกรุงเทพ มื้อนี้เป็นมื้อที่สอง ที่เว้านี่ก็หมายความว่า ปีนี้เป็นปีพิเศษ ในการสอบบาลีสนามหลวง พระเจ้าแผ่นดินเป็นพระราชทาน ภัตตาหารโยมจำไว้ พระเจ้าแผ่นดินเป็นพระราชทานภัตตาหาร ถวายแก่พระภิกษุสามเณร ทุกรูปที่เข้าสอบ หรือทุกวัดที่เข้าสอบ ทั่วประเทศ จังหวัดขอนแก่นก็เลยมีสถานที่สอบ บาลีอยู่4แห่ง ว่าเป็นจังหวัดใหญ่ แห่งที่หนึ่ง ที่วัดธาตุอำเภอเมืองขอนแก่น แห่งที่สองวัดหนองกุง อำเภอน้ำพอง แห่งที่สามอำเภอหนองเรือ แห่งที่สี่อำเภอบ้านไผ่ พระเจ้าแผ่นดินเป็นพระราชทาน ภัตตาหาร โดยให้เจ้าหน้าที่มาเป็นผู้พระราชทานแทน หลวงพ่ออยู่วัดหนองกุง อำเภอน้ำพอง ก็บ่ได้อยู่วัดนี่ที่ผมมาเนี่ย ไปรับ ภัตตาหารที่ถวายแก่พระภิกษุสามเณร ในจังหวัดขอนแก่น ไปรับที่วัดธาตุ ว่าวัดธาตุสนามสอบวัดธาตุ มีปาเนนเขาสอบบาลี700 กุลูป เพิ่นได้ไปรับอยู่หัน เฮ็ดตารางมาไว้เบิด แต่ว่าหลวงพ่อก็ไป วัดเจ้าของบ่ได้อยู่ที่บอกมานี่วันเนาะ ก็เลยไป คุยกันกับ ผู้อำนวยการสำนักพุทธหลวงพ่อบ่ได้อยู่ได้มื้ออื่นว่าซั่น เฮ็ดจังไดหลวงพ่อบ่นะ จักแล้วสนุก เฮ็ดตารางมาเบิด ที่สำคัญก็คือว่า นำภัตตาหารไปถวาย เสร็จแล้วก็มีการให้พร บ่แม่นให้พรธรรมดาป่ะเนี่ย บ่แม่นให้พรคือ พระตัวไปเพิ่นให้ พรย่ำญาติโยมถวายแล้วเพิ่นให้พร มันจะมีความแตกต่างไปอีก เรียกว่าถวายอดิเรก ถวายอดิเรกคือ อวยพรให้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว พร้อมด้วยสมเด็จพระราชินี ภาษาราชการ เป็นว่าถวายอดิเรก อติเลกวัสสังชีวตุ อติเลกวัสสังชีวตุ อติเลกวัสสังชีวตุทีขายุโกโหตุโรโกโหตุทีขายุโกโหตุ โรโกโหตุ สุขิโตโหตุปริเมนทมหาราชา สิทธิกิจจังสิทธิกัมมังสิทธิลาโภชโยนิจัง ปรเมนทมหาราชวรัสสะภวตุสัพพทา ขอถวายพระพร ที่ให้พรถวายดิเรกได้ เพิ่นสิกำหนดขึ้นไป ตั้งแต่เป็นพระราชาคณะ เป็นพระราชาคณะ ที่ท่านพระครูเพิ่นเว้า เกินเมื่อกี้นี่ บ้านเฮานิยมเอิ้นว่าเจ้าคุณ เจ้าคุณ ภาษาราชการว่าพระราชาคณะ นั่นแหละ ที่อวยพรให้พระเจ้าแผ่นดินได้ ก็มีแต่พระราชาคณะขึ้นไป นั่นแหละเลยมีปัญหาเพิ่น หลวงพ่อก็เลยโพสต์ กำหนดการไม่เพิ่นเบิ่งอยู่เมื่อคืนนี่ เพิ่นบ่ตอบ <laughs> เพิ่นบ่ตอบ กำหนดการเพิ่นบ่ตอบเด้ บ่ตอบหลวงพ่อก็บ่ถามมาอีกนะ ดันเลยซะสนวืนไปแทน หลวงพ่อบ่คือหมู่เด้ คิดเล่นๆมีงานจำเป็นก็ต้องไป หน่อยใหญ่ก็สิพยายามไปเบิด พวกเราก็ว่า บ่มีผู้อยู่วัด คิดน้ำวัดหลวงพ่อบอกเคยบอกกับหมู่อยู่ บ่ต้องไปคิดเกินประมาณดอก คิดเบิดทุกคนนั่นล่ะ คันว่าคิดน้ำวัดแล้วหาเจ้าของมรณภาพให้สิอยู่ เนี่ย แม่นบ่ไม่ออกว่า คันสิไปเอาคิดน้ำวัดให้หลวงพ่อว่าท่านพระครู สุธรรมสิคิดหลายกว่าหมู่เด้ หลวงพ่อยังสงสัยอยู่ตลอดนี่ องค์นี้คันมรณภาพไป ยามบ่ได้ไปสวรรค์น้ำหมู่อยู่อะไร เมื่อกี้มันบอกไม่ออกอยู่ ตายเป็นขี้เกียจตายเป็นกับแก่มันว่าน่ะ มันว่าเนาะหลวงพ่อฟังอยู่หันมาสิเนาะ บ่คิดว่าเจ้าของที่ตายเป็นอย่างหมู่นี่ก็ได้ เปลี่ยนจะบอกสิขอโทษวิเคราะห์ ให้ฟัง วิเคราะห์เกี่ยวกับพระเนาะ เวลามีงานศพ พระ แต่ละองค์เนี่ย ลางเตียกับมือ สงน้ำศพน้ำหลวงสงศพ บางเตียกับครบ7 วัน เขาสิมนต์